สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel GGRov นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการลง อ่าแอป AirShou นะครับผม โดยใช้คอมพิวเตอร์ในการลงนะครับเพราะว่าบางทีเราลงกับโทรศัพท์ มันจะลงไม่ค่อยได้นะครับจะขึ้นว่าติดตั้งไม่ค่อยได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมผมเลยมาสอนวิธีการลงโดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับเราต้องมีโปรแกรมนะครับ โปรแกรมนี้ iTunes นะครับของ Apple นะครับโหลดมาเลยครับไม่ว่าเวอร์ชันไหนก็ตามครับแนะนำว่าให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดจะดีกว่าครับผม จากนั้นนะครับเราก็ติดตั้ง จนเสร็จแล้วครับแล้วก็มันก็ ประมาณนี้นะครับหลายๆคนคงทราบนะครับ แล้วก็เราก็โหลดโปรแกรมนะครับโปรแกรมนี้มาผมไม่อ่านไม่ออกงานว่ามันชื่ออะไรตกภาษาอังกฤษอยู่เออแล้วเราก็ดูว่า ระบบปฏิบัติการของเราเนี่ยมันใช้อะไร Mac อ่า Windows Linux อะไรประมาณนี้นะครับผมใช้ Windows นะผมก็โหลดมาปุ๊บ อ่า ผมก็กดโหลดปุ๊บสมมติมันโหลดเสร็จแล้วนะ นี่มันก็มาอยู่ตรงนี้นี่ไงเนี่ยเป็นไฟล์นี้ครับ แล้วเราก็แตกไฟล์นะครับจะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะ แล้วเราก็ไปโหลดอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ AirShou นะครับเวอร์ชันหกเอ้ย ศูนย์จุดหก นะครับเราก็กดดาวน์โหลดปุ๊บ จากนั้นนะครับมันจะมาขึ้นขึ้นมาตรงนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะเด้งเด้งเด้งมาเนี่ยโอเค พอมันโหลดเสร็จแล้วนะ มันก็จะไปอยู่ไหนมันก็เราก็หาแล้วกด show in folder ไปเลยแล้วก็ก๊อปมาปุ๊บ ก๊อปมานะก๊อปมาวางในอันเนี้ยไม่วางก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดเลยเราจะอยากหายากหาง่ายก็ลองทำดูตามความถนัดนะครับจากนั้นเราก็เปิดแอปนี้มาแอปเนี่ยปุ๊บเปิดเลย คือถ้าตอนนี้เราเสียบสาย ยู เอส บี ของ iPhone เข้ามาในคอมพิวเตอร์แล้วมันจะขึ้นชื่อ iPhone ของเรานะครับผมแต่ว่าถ้า ไม่ไม่ไม่เสียบทีนะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมเสียบแล้วนะ จากนั้นให้ไปที่ Driver นะแล้วก็เลือก Install Package นะครับผมแล้วก็จากนั้นก็เลือกไปเลยนี่เวอร์ชัน ศูนย์จุดหก เนี่ยแล้วก็ใส่ ไอ ดี ของเราไป ปั๊บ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  โอเคครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมจะขอเซ็นเซอร์ไว้นะครับ โอเคครับ พอใส่ปั๊บใส่เสร็จมันจะติดตั้งนะครับผม มันจะติดตั้งปุ๊บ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  นี่มันติดตั้งแล้วนะ เราก็รอจนกว่ามันติดตั้งเสร็จนะครับผม พอมันติดตั้งเสร็จก็ นี่เริ่มเสร็จใจเสร็จแล้ว โอเค โอเคครับ เสร็จแล้วนะ ตอนนี้ ติดตั้งเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็ไปดูใน ในโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ว่ามันเสร็จหรือยังนะ มันจะมีแอป AirShou ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคครับผม แล้วก็ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปจะต้องทำยังไงนะ เดี๋ยวผมจะมาบอก เดี๋ยวผมจะต้องเข้าโทรศัพท์เพื่อไปทำ อัดในโทรศัพท์ให้ดูนะครับผม
โอเคครับผมหลังจากที่เรา ติดตั้งแอป AirShou นะครับลง ลงโทรศัพท์เสร็จแล้วนะครับ จะมีแอป AirShou ขึ้นมาที่หน้าจอมือถือนะ จากนั้นเรากดไปที่ตั้งค่าของโทรศัพท์ แล้วก็เข้าไปที่ทั่วไปนะครับผม แล้วก็เข้าไปที่การจัดการโปรไฟล์นะครับ ของอุปกรณ์ปั๊บเนี่ยมันจะมีชื่ออีเมลที่เราลงนะ แล้วจากนั้นเราก็มากดอนุมัติให้มันใช้งานได้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็สามารถบันทึกหน้าจอได้ แล้วนะครับผม โอเคครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ